สวัสดีครับ ป๋อสุพนัท Channel ครับ วันนี้เรามาเล่นเกมผี ซึ่งเกมนี้เนี่ยมันก็มีชื่อเกมว่า Eyes Scary Trailer นะครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ผมพร้อมโดนหลอกแล้ว <laughs> มา อ้าว อยู่ในห้องห้องนี้ จุกรูจุกรู ไอ้นี่เงินนี่นะ เปิด เปิด โอ้ ได้สองถุงแล้ว ลิ้นชัก ลิ้นชัก เปิด เปิด โอ้ ไม่มีอะไรเลย กองไฟด้วย เหลียวซ้ายเหลียวขวาเหลียวหน้าเหลียวหลัง นี่เสียวตูดชิบหายเลย ไม่เห็นมีอะไรเลย ออกไปดีกว่า เอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ อะไรครับเนี่ย ไม่รู้ละ ไม่รู้ละ ไปซ้ายดีขวาดี เข้าไปดีกว่า โอ้โห โรงครัวรกจัง มองมองครับ <laughs> เผื่อมีผีจูออน <laughs> เปิด เปิดตู้ โอ้ เลื่อย โอ้ ถุงเงินหนึ่งถุง เย่ โอ้ โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ อุ้ย อุ้ย ผีมาเปล่า ผีมาเปล่า ผี โอ้ วิทยุ โอ้ย อะไรเนี่ย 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 อ้าย โล่งอกไปที โหย โอ้ เครื่องครัว เครื่องครัว น้ำปลา น้ำพริก น้ำปลา โอ้ย อะไร อะไร อะไรเนี่ย อะไร อะไร เฮ้ย โอ้ ออกไปดีกว่า ห้องนี้ไม่อยู่แล้ว ไป ไปไหนดี โอ้ นี่บันได อะไรดวงตา เมื่อกี้เห็นดวงตาแวบๆ อะไรนะนั่นน่ะ เอาไว้ใช้ทำอะไรเนี่ย โอ้โห ไปดีกว่า นี่ห้องอะไรเนี่ย อุ้ย ดวงตาด้วย ถุงเงินข้างล่าง โอ้ เย่ ได้สี่ถุงแล้ว ถุงเงิน ไปกันต่อ ไปกันต่อครับทุกคน เสียว อุ้ย อุ้ย เขาบอกให้วิ่งว่ะ อะไรนั่นอะ โอ้ย วิ่ง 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 เข้าประตู เข้าบ้าน เข้าบ้าน โอ้ย มันจะเข้ามาได้ไหมเนี่ย เฮ้ย ตัวเมื่อกี้ตัวอะไรนั่นน่ะ เฮ้ย มันยังอยู่ไหมนะ ไม่กล้าออกไปแล้ว ไม่กล้าออกไปแล้ว มอง มอง ยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม อุ๊ย ไม่อยู่แล้ว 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 มันไปไหนแล้วเนี่ย ไปไหนแล้ว ไปตามมันไปดีกว่า ไม่กลัว เราไม่กลัวละ ไปไป ค่อยๆ ไป ค่อยไป ค่อยไป เข้าประตูก่อน เข้าบ้านก่อน เปิดลิ้นชัก เปิดลิ้นชัก มีดวงตา เปิดลิ้นชัก เปิด โอ้โห ไม่มีอะไรเลย เอา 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 ไฟ ใครมาเล่นไฟแถวนี้เนี่ย โอ้ย หลอนเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เตียงส่วนตัว ห้องส่วนตัว ลิ้นชักเขาให้เปิด เปิดดีกว่า ไม่มีอะไรเลย นี่กล่องหีบ โอ้โห ถุงเงินหนึ่งถุง ดีอยู่ อุ้ย ลูกเก่า เอา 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 อะไร อะไร ผีมาหรือเปล่า ผี ผี โอ้โห ร้อน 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 เฮ้ย เฮ้ย ใครมาเล่นไฟแล้วเนี่ย แถวนี้เนี่ย เปิดลิ้นชัก เอาสมุดหนึ่งเล่ม โอ้โห ช็อกโกแลตชิพ อะไร อะไรเนี่ย คุกกี้ คุกกี้ ไป ออกไปกันดีกว่า ไม่อยู่แล้วห้องนี้ ไฟก็ติดติดดับดับๆ ไม่มาซ่อมเป็นปีแล้ว โอ้ย ผี ผี เฮ้ย วิ่งหนีก่อน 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 หลบ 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 หลบกำแพง ตรงนี้ผีน่าจะไม่เห็น ไปไหนแล้ว คงไม่มาแล้วแหละ ไปกัน ไม่อยู่แล้วห้องนี้ ไป ไป โอ้ย ผี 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 วิ่ง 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 โอ้ย โอ้ สปีดเลย โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย ประตู ประตูไม่ปิด ข้างซ้าย เฮ้ย ยังอยู่หรือเปล่าน่ะ มันไปละ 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 ไม่อยู่ละ ไป ไปตามมันไปกันดีกว่า มันจะขึ้นบนหรือลงล่างเนี่ย ลงล่างดีกว่า โอ้ย ผี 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 อ้าย โอ้ย ตกใจหมด อ้าย ใจหายแวบ โอ้โห ผีพันธุ์อะไรเนี่ย ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าคนไหนอยากเล่นก็สามารถไปโหลดได้ที่ Play Store ได้เลยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใน App Store จะมีหรือเปล่า บ๊ายบาย